นี่นะครับงานกั้นผนังด้วยตะแกรงเหล็กฉีกที่เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านล่างก็ปิดด้วยแผ่นเมทัลชีทหลอนฝ้า ด้านบนก็ตกแต่งด้วย ตะแกรงเหล็กฉีก ไปดูขั้นตอนการทำเลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ สวัสดีครับ นุโนนทองฅนสร้างงานครับ คลิปนี้ก็มาชมงานกั้นผนังด้วยตะแกรงเหล็กฉีก นี่เป็นลายตะแกรงเหล็กฉีกที่ผมเลือกมาใช้นะครับ ก็เป็นลายไฮโซซะหน่อย ซึ่งมันจะแพงกว่า ตะข่ายถักสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ ซึ่งมีขนาดเดียวกันนี่แหละ แต่จะแพงกว่ากันถึง 3 เท่าเลยทีเดียว ขนาดของตะแกรงเหล็กฉีกก็1.20 เมตรคูณ2.40 เมตรนะครับ มาตรฐานเหมือน ไม้อัดเลยนะครับ ขนาดความกว้างความยาว ครับอันดับแรกก็เจาะฝังพุกตามตำแหน่งที่เรา มาร์กไว้เลยนะครับ เพื่อทำโครงสร้างเหล็กก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะ เอาตะแกรงเหล็กฉีกมาติดตั้งภายหลังนะครับ ก็เจาะฝังพุกทำโครงสร้างด้านล่าง แล้วก็ด้านบนก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาตะแกรงเหล็กฉีกมาติดตั้ง ในการเจาะฝังพุกนี้ผมก็จะมีคลิปก่อนหน้านี้แล้วครับ ที่ผมลงให้ดูก็ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กยึดโครงสร้างนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมนะครับ จะเชื่อมเหล็กติดกับตัวนี้นะครับ แล้วก็ยึดตัวนี้ใส่ พุกเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันมีแนวเชื่อม และก็โครงสร้างที่แข็งแรงนะครับ นี่นะครับโครงสร้างที่ผมได้ทำการ เชื่อมติดตั้งแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ด้วยความสูงด้านล่างนี่ก็ 80 เซน ที่จะ ปิดด้วยแผ่นเมทัลชีท หลอนฝ้านะครับ ด้านล่าง ผมจะปิดทั้ง 2 ด้านเลยนะครับ ด้านนอกและก็ด้านในนะครับ ก็เป็นแนวคิดของผมนะครับที่คิด ขึ้นมาเองครับ ออกแบบเองแล้วก็ทำ ตามแนวคิดของตัวเองนะครับ หรือถ้าใครชอบแบบไหนก็สามารถทำตามแบบที่ตนเองชอบได้นะครับ นี่ครับส่วนด้านบนก็จะ วางเหล็กเป็นเส้นๆขึ้นไปอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้น ก็ไปทำการเชื่อมตะแกรงเหล็กฉีก เป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็มา วางเชื่อมต่อขึ้นด้านบนแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะง่ายต่อการทำงานนะครับ ถ้าเชื่อมอยู่ด้านล่าง ส่วนผ้าใบที่เห็นผมไม่ได้เอาออกนะครับ เนื่องจากทำงานวันเดียวไม่เสร็จแน่นอนครับ เพราะว่ามันมีสินค้าข้างในอยู่ด้วย หลังจากงานไม่เสร็จก็ต้องปิดผ้าใบลงนะครับ นอนเฝ้าของก่อนก็เลยไม่ได้เอาออก ก็เป็นเทคนิคการทำงานง่ายๆ สไตล์ช่างนุนะครับ งานตัวนี้ผมก็ ทำเองคนเดียวนะครับ ไม่มีใครจับช่วยเลยนะครับทำคนเดียว คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ติดตามต่อ ตอนที่2นะครับ คลิปต่อไปเป็นคลิปจบงานนะครับ เอาตะแกรง เหล็กฉีกมาติดตั้งนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ